โอเคสิเขาเปิดมาให้ดู เสื้อตัวนี้ก็ คุณแม่ผมอยากให้ใส่ครับ แม่อยากให้ใส่ครับก็เลยหยิบมาใส่นะครับผม เป็นไงครับชอบไหมครับเพลงแรก ไม่บอกเธอนะครับบางทีคนเราก็มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะบอกใครสักคนแต่เราก็ไม่ได้บอกใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้บอกนะครับจงรีบบอกเขาไปนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสได้บอกแล้วเราจะเสียใจนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมครับอยู่ที่งาน The Touch ครับผมต้องขอบคุณ The Touch มากที่เชิญผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ อบอุ่นมากๆก็ทำผมเขินจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับผม จริงๆจริงๆ ปกติก็มือสั่นอยู่แล้วนี่ก็ยิ่งมือสั่นเข้าไปอีก สบายดีกันไหมครับผม ข้างบนสบายดีไหมครับ อันนี้คือ bye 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 หรือไม่สบายครับ สบายดีนะครับผมครับล้อเล่นครับผมอย่าโกรธกันนะ เพลงต่อไปครับผม